สวัสดีค่ะ เด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูรัตนาจะมาสอนมาอธิบายเกี่ยวกับการทำแบบฝึกหัดภาษาอังกฤษนะคะ หน้าปกจะอยู่ในลักษณะนี้นะคะ นักเรียนจะสังเกตว่าหน้าปกในระหว่างตัว A ตัว B ตัว C ตัว D เนี่ย ตรงกลางมันจะมีช่องว่างอยู่นะคะ คุณครูอยากให้นักเรียนระบายสีให้สวยงามนะคะ ระบายสีอะไรก็ได้แล้วแต่จินตนาการของลูกนะคะ แล้วก็เขียนชื่อนามสกุลชั้นด้วยค่ะ เรามาเริ่มใบแรกกันเลยนะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนเติมตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่โดยเรียงตามลำดับอักษรให้ถูกต้อง แถวบนเขาให้เรามานะคะ มีตัว B D F A C E เพราะฉะนั้นเรามาเขียนใหม่เรียงตามลำดับให้ถูกต้องก็คือ A B C D E F ค่ะ ทีนี้ข้อที่สองให้ตัวอย่างอีกข้อหนึ่ง เขาให้คำว่า J L I K M N ทีนี้ลูกก็เรียงใหม่เป็น I J K L M N นะคะ ข้อสามก็เหมือนกันนะคะ ให้เรียงใหม่ตามลำดับให้ถูกต้อง ต่อไปหน้าที่สองค่ะ ให้นักเรียนเติมอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์เล็ก โดยเรียงตามลำดับอักษรให้ถูกต้อง อักษรพิมพ์เล็กเขาให้เรามาก็คือตัว E A C B D ทีนี้เราก็เรียงใหม่เป็น A B ค่ะ C แล้วก็ D แล้วก็ E นะคะ ส่วนอันนี้เขาให้เราว่า K H J I G ทีนี้เราก็เขียนใหม่เป็น G H I J แล้วก็ K นะคะ ส่วนข้อนี้เขาให้เรา T R S V U เราก็เขียน R S T U V ง่ายๆนะคะ ง่ายๆนะคะ เด็กๆ หน้าต่อไปค่ะ ให้นักเรียนเติมอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กให้ถูกต้อง อ่า พิมพ์เล็กลูกก็เริ่มนับเลยนะคะ A อ่า ลูกก็เติมเลยค่ะ A B อ่า C มีอยู่แล้วเติมไหมคะ ไม่เติมนะคะ A B A B C แล้วก็ D ค่ะ E F G H I J เอ๊ะ คุณครูทำผิดค่ะเด็กๆ เอาใหม่ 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 ลบนะคะ ลบ เห็นไหมคะ คุณครูก็ยังทำพลาดได้นะคะ อ่า เราลบ คุณ <coughs> ครูทำพลาดแล้วล่ะค่ะ เอาใหม่ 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 เอา เอาเริ่มใหม่เลย เริ่มใหม่ ลบให้สะอาดนะคะ A B C แล้วก็ D ค่ะ E F อ่า G H I นักเรียนทราบไหมคะ ทำไมคุณครูถึงทราบว่าคุณครูทำผิด คุณครูเห็นเส้นนี้ละค่ะ เขาบอกว่าให้เส้นมาทางนี้ คุณครูต้องมาตามที่เขากำหนดให้นะคะ I J แล้วก็ K L M ค่ะ N O P นักเรียนคะ นักเรียนต้องสังเกตเวลาคุณครูเขียนด้วยนะคะ นักเรียนต้องเขียนลักษณะเดียวกับคุณครูนะคะ M N O P Q R S T U V W X Y Z อ่า โอเคนะคะ หน้าต่อไปค่ะ คุณครูจะไปแบบรวดเร็วหน่อย พอดีว่าคณิตศาสตร์มันเยอะนะคะ หน้านี้ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ภาพพิมพ์พิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่ให้ถูกต้องนะคะ หน้านี้ง่าย คุณครูไม่ทำให้ดูให้นักเรียนทำเอง หน้านี้ก็เหมือนกันค่ะ ให้นักเรียนทำเอง อ่า หน้านี้ให้นักเรียนกากบาททับตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็ก ให้สัมพันธ์กับตัวพิมพ์ใหญ่ ตัวนี้นะคะ คือตัว Q นี่ Q พิมพ์ใหญ่ นักเรียนหาดูนะคะ ไหน Q พิมพ์เล็ก อ่ะ คุณครูทำให้ดูตัวอย่างข้อหนึ่ง Q นี่คือ Q กากบาทเลยค่ะ อ่า ส่วนข้อนี้ นี้ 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 นักเรียนทำเองนะจ๊ะ อ่า หน้านี้เหมือนกัน ทำเองนะคะ ต่อไปให้นักเรียนระบายสีตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์เล็ก ให้สัมพันธ์กับตัวเลขที่กำหนดให้ ให้สัมพันธ์กับตัวอักษรที่กำหนดให้นะคะ ตัวนี้คือตัวอะไรคะ F พิมพ์ใหญ่ ไหนลองดูสิคะว่า F พิมพ์เล็กคือตัวไหนกัน อ้าว คุณครูคิดว่านักเรียนต้องรู้แน่เลย นักเรียนลองหาดูนะคะ หาดูนะคะ เมื่อได้แล้วทำไงคะลูก ระบายสีจ้ะ ระบายสีแต่ลูกอย่าลืมนะ ให้ระบายสีอ่อนๆนะคะ ถ้านักเรียนระบายสีเข้ม มันอาจจะไม่เห็นตัว F นี้อีกต่อไป ให้ระบายสีอ่อนๆนะคะ ข้ออื่นก็เหมือนกันลูกทำเอง ที่คุณครูอธิบายให้ลูกแบบนี้นะคะ เผื่อคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้ อยู่ดูแลเวลานักเรียนทำงานนะคะ นักเรียนจะได้ทำเองได้ คุณครูก็เลยนั่งอธิบายช้าๆนะลูกนะ ให้นักเรียนระบายสีตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กให้สัมพันธ์กับ ตัวอักษรที่กำหนดให้นี่คือตัว Z อ่านักเรียนดูนะคะ ตัวไหนก็เหมือนกับหน้าที่แล้วเหมือนกันนะคะ ข้อนี้ให้นักเรียนเลือกตัวอักษรภาษาอังกฤษมาเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องและฝึกอ่านคำศัพท์อ่ะเขากำหนดให้ตัว T R B P L นักเรียนคิดว่าต้องเติมตัวอะไรเข้าไปในนี้ ก่อนอื่นเราต้องรู้จักสัตว์เหล่านี้ก่อน เราต้องรู้จักคำศัพท์ของสัตว์เหล่านี้ก่อนนะคะ ตัวนี้คือหมู หมูภาษาอังกฤษว่าอย่างไร pig อ่า ตัวนี้คืออะไรคะ สิงโต สิงโตภาษาอังกฤษว่าอะไร lion อ้าว ตัวนี้ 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 ให้นักเรียนดูเอง แล้วนักเรียนก็เติมมานะจ๊ะ ต่อไปค่ะ หน้านี้ก็เหมือนหน้านู้นนะจ๊ะ อ้าว เสร็จแล้วอย่าลืมระบายสีภาพด้วยนะคะ มันเป็นคำศัพท์ง่ายๆนะคะ ระบายสีภาพด้วยนะจ๊ะ ทีนี้มาถึงหน้านี้แล้วล่ะค่ะ ให้นักเรียนสังเกตคำศัพท์ในกรอบที่กำหนดให้ และตัดภาพมาติดให้สัมพันธ์กันค่ะ อ้าว ดูนะคะ คำศัพท์ตรงนี้นะคะ อ้าว คำศัพท์ ice cream sun ox apple pig window ดูนะคะ นี่คืออะไร apple ice cream sun pig ox window ระบายสีให้เรียบร้อยแล้วก็เอาตัดมาแปะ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 นะคะ นี่เหมือนกันค่ะ เหมือนกันเลย อ่า ข้อนี้อีกนิดเดียว ข้อนี้ไม่เยอะ ข้อนี้เป็นการเขียนนะคะ ฝึกเขียน ให้นักเรียนฝึกอ่านคำศัพท์และเขียนคำศัพท์ที่กำหนดให้ถูกต้อง ไอ้นี้คืออะไรคะ แวน รถตู้ แฟน พัดลม แคน กระป๋อง ลูกก็เขียนค่ะ V นี้เป็นคำที่เขียนจากพิมพ์ใหญ่ อ่า V van รถตู้ V van รถตู้ แล้วก็นี่ V van พิมพ์เล็กนะคะ V van พิมพ์เล็ก นี่ก็เหมือนกัน เขียนลักษณะเดียวกันค่ะ ต่อไป นี่ก็เหมือนกันนะคะ นะคะ mat hat bat เขียนเหมือนกันเลยค่ะ นี่ก็เหมือนกันจ้ะ อ่า หน้านี้จะเหมือนกันหมดเลยนะลูกนะ แล้วอย่าลืมนะคะ ระบายสีด้วย ระบายสีด้วย อ่านคำศัพท์มาแล้วก็ระบายสีด้วยนะคะ อ้าว หมดเล่มแล้วนะคะ เล่มนี้ให้นักเรียนวาดเขียนแล้วก็ระบายสีเขียนชื่อ ให้นักเรียนค่อยๆทำนะคะ วันละหน้าสองหน้านะคะ ฟังคลิปที่คุณครูสอนนักเรียนจะสามารถทำเองได้ค่ะ ตกลงแล้ววันนี้ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ